เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมนักเตะไทยถึงไปได้ไม่ไกลบนแผ่นดินยุโรป เราไม่เก่งจริงๆเหรอ หรือคำว่ากำแพงยุโรปนั้นมันสูงชันเกินไปสำหรับนักเตะอาเซียนอย่างเราๆ สวัสดีครับ เล่าบอลไทยสไตล์ปากี โดยผมดินพนุมาตรแจ่มศรี EP นี้เราจะมาถอดบทเรียนจากชีวิตการค้าแข้งในยุโรปของหนึ่งในตำนานนักเตะไทยที่สามารถพิสูจน์ตัวเองในสนามจนฝรั่งยังต้องยกนิ้วให้ ใช่ครับ นิ้วโป้งอะเดและเขาคนนั้นก็คือโค้ชเฮง วิทยา เลาหกุล ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2522 หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมยันมาดีเซลทีมในลีกญี่ปุ่นตอนนั้น ลงสนามไปทั้งหมด 33 เกมมี 14 ประตู จนไปเข้าตาแมวมองทีมจากเยอรมัน และโค้ชเฮงก็ใช้เวลาไม่นานในการตัดสินใจ เลือกเซ็นสัญญากับทีมแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ลงเล่นไป 33 นัด มี 1 ประตูและต่อด้วยการย้ายไปเล่นให้กับซาร์บรูเคนลงสนามไป 54 นัด มี 7 ประตู เป็นเวลากว่า 6 ปี ระเบิดฟอร์มโดดเด่นจนสื่อของเยอรมันตั้งฉายาให้ว่าไทยบูม โหโคตรเท่ แต่กว่าจะได้มาซึ่งฉายานี้เขาต้องเผชิญกับสารพัดอุปสรรคทั้งในและนอกสนาม พูดได้เลยว่าแถวนี้แม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้โค้ชเฮงวิทยา เลาหกุลเคยให้สัมภาษณ์กับคอลัมน์ของมติชนไว้ว่าโชคดีมากที่ก่อนมาเยอรมันเขาได้ไปอยู่ญี่ปุ่นมาก่อนทำให้สามารถปรับตัวกับรูปแบบการซ้อมได้ไม่ยากแต่กว่าจะได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะในยุโรปนั้นถือว่ายากกว่ามากเพราะก่อนจะได้เซ็นสัญญากับทีมแฮร์ธ่าเบอร์ลินชุดใหญ่นั้นโค้ชเฮงต้องไปเล่นให้กับทีมสำรองก่อนแล้วที่เยอรมันการแข่งขันสูงมากแถมสมัยก่อนนั้นยังมีเรื่องของการเหยียดสีผิวเหยียดเชื้อชาติอย่างในสนามซ้อมเวลาแบ่งข้างก็แทบจะไม่มีใครเลือกนักเตะที่ชื่อวิทยาเข้าทีมเลยเขาต้องใช้ความสามารถสร้างความเชื่อใจความไว้ใจกับเพื่อนร่วมทีมกับโค้ชซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความอดทนอย่างมากในสนามแข่งขันหากเล่นพลาดก็จะโดนแฟนบอลตะโกนด่าหยาบๆชนิดด่าพ่อล่อแม่กันเลยทีเดียวดังนั้นต้องแสดงความอดทนและทำให้เขาเห็นว่าเรามีความสามารถจริงๆต้องมีวินัยให้กับตัวเองมีการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาที่สำคัญคือสภาพจิตใจของเรานั้นต้องเข้มแข็งด้วย และเมื่อคอลัมนิสต์ถามว่านักบอลที่จะไปเล่นลีกเมืองนอกนั้นต้องมีมาตรฐานแค่ไหนทำไมบางคนถึงไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จเลยตรงนี้โค้ชเฮงก็ตอบว่ามันไม่ใช่แค่ความสามารถอย่างเดียวเว้ยเฮ้ยยังมีเรื่องของสภาพจิตใจซึ่งคนไทยเนี่ยไม่ค่อยมีภูมิคุ้มกันเรื่องของจิตใจพอไปเมืองนอกแล้วมักจะเจอกับปัญหาเช่นการฝึกซ้อมที่หนักเกินไปไม่ค่อยได้ลงเล่นก็จะไม่สู้ละแถมยังมีเรื่องของภาษาอาหารอากาศวัฒนธรรมซึ่งทั้งหมดนี้เราก็ต้องรู้จักปรับตัวที่สำคัญต้องมีเป้าหมายชัดเจนและนี่ก็คือสิ่งที่โค้ชเฮงวิทยา เลาหกุลต้องเผชิญระหว่างค้าแข้งในยุโรปกว่า 6 ปีซึ่งเราก็พอจะสรุปได้ง่ายๆเลยว่าการที่จะประสบความสำเร็จในยุโรปนั้นนอกจากฝีเท้าแล้วร่างกายต้องฟิตสภาพจิตใจก็ต้องพร้อมเป็นพิเศษ แล้วก็มีประโยคหนึ่งที่โค้ชเฮงบอกไว้ตอนต้นนะครับ ว่าเขานั้นโชคดีที่ได้ไปค้าแข้งที่ประเทศญี่ปุ่นก่อน ช่วยเขาสามารถปรับตัวในยุโรปได้ง่ายขึ้น ซึ่งผมก็มองว่ามันก็เป็นโมเดลที่เหมาะสมกับนักเตะไทยจนมาถึงปัจจุบันนะครับ เพราะที่ผ่านมาของเราเล่นในไทยแล้วก็ไปยุโรปเลย ลองวางเป้ายุโรปไว้ใหม่ แล้วค่อยเดินทางไปทีละขั้น ไปลุยเจลีกก่อน ถ้าไหวค่อยไปยุโรปอีกที เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่กับผมดินพนุมาตรแจ่มศรีในเล่าบอลไทยสไตล์ปากี สวัสดีครับ